สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมนต์พระเวทนะคะ ดิฉันตูนิชการผู้ดำเนินรายการค่ะ
ครับผมคุณเอ๋นะครับธวัชไทยนะครับโปรดิวเซอร์และผู้ดำเนินรายการมนต์พระเวทนะครับ
ค่ะ พบกับรายการมนต์พระเวทนะคะ ในการนำเสนอศาสตร์เรื่องราวแห่งความเชื่อและความศรัทธานะคะ ภายใต้สโลแกนที่ว่ามีศรัทธาบารมีปาฏิหาริย์เกิดค่ะ
ครับก็ในค่ำคืนนี้ก็เป็นเทปที่สองนะครับ
ค่ะ
ที่เราจะนำเสนอเรื่องราวของพระครูปานปารธรรมโมนะครับ
ค่ะ
อดีตเจ้าวาดวัดเขาอ้อนะครับ
ใช่ค่ะ
ท่านเป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
อาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์นี่ท่านเป็นใครนะครับ
อาจารย์เปลี่ยนนะคะ เป็นคฤหัสถ์สายเขาอ้อนะคะ แล้วก็เป็นศิษย์เอกของอาจารย์ปานปาลธรรมโมนะคะ
ครับ
อดีตเจ้าอาวาสวัดเขาอ้อ
ครับผม
นะคะ
แล้วก็ในค่ำคืนนี้เราก็ยังคง มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับตำนานตักศิลาไสยเวทเขาอ้อนะครับ
ค่ะ
ถิ่นใต้นะครับ
ค่ะ
มาฝากให้กับแฟนรายการมนต์พระเวทอีกเช่นเคยนะครับ
ค่ะ
บทสัมภาษณ์วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรครับคุณตูน
ก็คือ ก็เกี่ยวกับอาจารย์ปาน
ครับ
นะคะ บางคนเนี่ย ชอบในสายของสายเขาอ้อ
ครับ
นะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยจะยังไม่รู้ว่าอาจารย์ปานปาลธรรมโมเนี่ยท่านเป็นใคร
ครับ
นะคะ วันนี้เราก็เอา
ครับผม
เรื่องราวของอาจารย์ปานถ่ายทอดโดยอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์นะคะ มาเล่าให้แฟนๆรายการได้ได้รับรู้กันนะคะ
ครับ ก็ในค่ำคืนนี้นะครับก็จะเป็นบทสัมภาษณ์ของอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์นะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นตอนที่สองนะครับ
ใช่
ซึ่งในตอนนี้ก็ถือว่าจะเป็นไฮไลท์ด้วย
ใช่ค่ะ
ไฮไลท์ในที่นี้ก็คือว่าเมื่อประมาณราวๆปีพศสองพันห้าร้อย สิบเจ็ด
สิบเจ็ดใช่
นะฮะก็เป็นช่วงที่เกิดการเปลี่ยนแปลงของพระครูปานปารธรรมโม
ใช่
หรือพ่อท่านปานปารธรรมโมเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับคุณตูน
ใช่ค่ะ อ่า ก็จะมีเสียงล่ำอ่าละ เสียงเล่าลือกันว่าอาจารย์อ่าอาจารย์ปานท่านเสียสติ
ครับ
แต่ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นคำบอกเล่าของศิษย์เอกว่า
คือมีลูกศิษย์ลูกหาหลายท่านนะฮะตรงบริเวณในพื้นที่ของวัดเขาอ้อก็ดีแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาใน
ใช่ ใช่ค่ะ
ทั่วประเทศนะฮะ
ค่ะ
เขาก็คาดว่าอาจารย์ปานปารธรรมโมหรือพระครูปานปารธรรมโมเนี่ย
ค่ะ
อดีตเจ้าวาดวัดเขาอ้อเนี่ย ไม่พูดอะไรเลย และอยู่ท่านก็
ใช่
เป็นอะไรหรือเปล่า ซึ่งหลายคนก็เป็นข้อครหาอยู่กันตลอด
ค่ะ
นะฮะเรื่องราวต่อไปเนี้ยจะเป็นบทสัมภาษณ์ของอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์นะครับ
ค่ะ
ในกรณีที่ว่าทำไม พ่อท่านปานปาลธรรมโมอดีตเจ้าอาวาสวัดเขาอ้อเนี่ยถึงไม่พูดตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่งเจ็ด
สิบห้าเอ้ยสิบเจ็ดอ่าค่ะ
อ่าหนึ่งเจ็ดจนถึงอ่าพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ใช่ค่ะ
เป็นเพราะอะไรนะฮะซึ่งเราจะมีคำตอบให้กับแฟนรายการมนต์พระเวทนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ คุณเอ๋ก็ไปชมเทปสัมภาษณ์พร้อมๆกันเลยนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ก่อนที่อาจารย์จะสึกเนี่ยถือว่าอาจารย์ได้ได้เรียนวิชาจากพ่อท่านปานมาระดับหนึ่งแล้วใช่ไหม ใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วพอแล้วพอสึกออกมาเนี่ยอาจารย์ก็ร่ำเรียนต่อไหม
แล้ว ก็ต่อต่อ ตอนนี้พอพอออกจากวัดแล้ว มี อาจารย์แจ้ง มีตาพลัด มีตาตรุกก็มีหลายอาจารย์กันเราไปหา
อ๋อเป็นล้วนจะเป็นเขาอ้อ
แต่สายนี้ทั้งไป
สายเขาอ้อเลย
เออ
วิชาของสายเขาอ้อเนี่ยอะไรเรียนยากสุด อะไรอะไรเรียนยากสุดครับ
ก็มันพอๆกันทุกวิชาแหละ อยู่ที่ใจเราเอง
อยู่ที่ใจเราเอง
อยู่ที่ตัวเราเอง
ครับ
จะปฏิบัติหรือจะฝึก จะทำ มันอยู่ที่ตัวเรา
อาจารย์ผมได้ข้อ ได้ข่าวมานะ
อืม
จากที่ผมไปสืบค้นมานะ เขาบอกว่าพ่อท่านปานปาลธรรมโมหลังจากมอบวิชาไม่รู้ว่าเป็นวิชาเอกหรือวิชาอะไรก็แล้วแต่ให้อาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์ปุ๊บ แล้วท่านก็ไม่พูดอะไรอีกเลย
เรื่องนี้จริง จริง
ปีไหนฮะ
จริงปี อาจารย์ให้ปีหนึ่งเจ็ด
ปีหนึ่งเจ็ดเท่ากับว่าอาจารย์เปลี่ยนตอนนั้นเป็นฆราวาส
พอพอปีหนึ่งเจ็ดแล้วท่านไม่พูดตั้งแต่หนึ่งเจ็ดมาจนถึง สองหนึ่ง
ที่ท่าน ที่ท่านมรณภาพ
อืม
ตอนนั้น
ตอนนั้นตอนนั้นที่เรียกผมไปกลางกลางดึก ประมาณตักตีสิบวันพฤหัส
อืม
เดือนอะไรจำไม่ได้แล้วไอ้เด็กวัดตามมา
หนึ่งเจ็ดนะฮะ
อืมไอ้ตาตาม ศิษย์วัดอยู่ที่กาต้านนั่นแหละ
ครับครับ
ถึงไอ้ตามาบอก ล่วงล่วงล่วงไอ้พอฐาน พอฐานปานหวายถึงก้าวเดียว ถึงไอ้ตามาบอก ล่วงล่วงล่วงไอ้พอตัน พอตันปานไหวตึงก้าวเดียว ว่าเตยแล้วล่ะ ไม่รู้ไปเลย ก็ผมไปไปถึง อาจารย์อาจารย์หนังวันนี้ หนังหน้าวันนี้อันนี้นาปลา แล้วนี่นี่ปลาอยู่ แกนั่งวันนี้ไอ้ตรงนี้แกลนอน ถึงกัน อาจารย์ขึ้นปนัว ถึงกับผมถึงกราบ อาจารย์ ว่าว่าเพื่อแรกตายนะอาจารย์ว่าเพื่อโอ้มึงมาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิวะ
อ๋อพอเจออาจารย์แล้วเรียกเลยนะ
อืม
ตอนนั้นตอนตอนนั้นท่านอาพาธอยู่ปะตอนที่เรียกนะ
กู ไม่ไม่
ปกติแล้วนะ
ปกติดีเลย
อ่า
ไม่มี
อ่า
บอก แจยาตัมปนัน ตังมันตัมปนัน ปุ้งเนียวตัมปนัน กาต้ากับปับตัวนั้น กาก้าลงร่างว่าตัวนั้นกาต้า ไอ้ปอนเนียวว่าปนัน ป่าเนียวขึ้นว่าปนัน ตบม้อมว่าปนัน ทุกเรื่องให้หมดคือนั่นแหละ
ถ้า
แต่ว่าห้าม จด
อ๋อพูดด้วยปากเปล่าเนาะ
ให้ให้จำว่า ห้ามจด เราก็จำเลยทีนี้ ตวนก็ไม่ได้แล้ว ก็แต่ว่ามันมันสั้นๆไม่ไม่ไม่ยาว
อ๋อสั้นๆนะเป็นเป็นหัวใจวิชาเนาะ
อืม
แล้วตอนนั้นใครนั่งอยู่ด้วยฮะในในในนั้น
ก็ไม่มีอ่ะ
มีตัวต่อตัว
มีสองคนเด็กก็บอกกันว่าต่อไปนี้ กูไม่เล่นกับใครเลย เพราะว่า อยู่ในพุงมึงมัดเลย
ก็ให้หมดพุงเลย
อืม แต่ว่ามึงแกไปกัน แกไม่เล่นจริงแต่ว่า แกไม่พูดเลยตั้งแต่บัดนั้นมา จนกระทั่ง มรณภาพ
ละสังขารไป
ตอนตอนที่จักอยู่จักสองปีจักปีกว่า ถึงอาจารย์อาจารย์ตองเนี่ย อาจารย์กาชาติเนี่ย เห็นอาจารย์ไม่พูด ก็เข้าใจว่าอาจารย์เป็นโรคประสาท
อ่า
จะพาไปโรงพยาบาลประสาทสงขลา
อ่า
ไปถึงอาจารย์ก็ไม่ไป
อ่า
มัดหัวอย่างนี้ อาจารย์แรกแกดูกว้างอะไรแก
ไม่พูดเลยเหรอ
ไม่พูด ถึงอาจารย์ว่าอาจารย์ต้องว่าแล้วอาจารย์ปั่นเพื่อ อาจารย์ไปโรงพยาบาล ซึ่งอันนี้อาจารย์ทองไม่รู้ทำไงได้ทีนี้เข้าใจว่าอาจารย์นั้นเป็นประสาท
อ๋อ
ไม่ใช่เด็กตามผมมาเออไม่ใช่ อาจารย์ตามมาเองที่บ้านเนี่ย อาจารย์ว่าเด่นเปลี่ยน มึงไปเดี๋ยวที่ไปตรงอาจารย์เดี๋ยวจะมาปั่นปลื้มไม่รู้เกิดไม่แรงแล้ว เขาผมว่านะครับไปเลยกันนั้นไปไปซึ่งอะ ผมรู้เลยว่าก็เก็บไม่แรงกัน
อืม
ผมว่าอาจารย์ ผมบอดดับตัว ไปโรงพยาบาลประสาทตรงรา
อืม
ยกขึ้นปึ๊ดช่วยวนได้ เดินตามร่างผม
อืม
ขึ้นรถที่หน้ากุฏิประธาน
อืม
ไปถึงไปถึงไอ้โรงพยาบาลประสาท ทีนี้หมอตรวจไม่พบ ไม่มีประสาทเลยไม่มีอะไร ตึงก็เรียกอาจารย์ก็ไปตามเรียกอาจารย์กาจารย์ไปถาม อาจารย์ว่าต้องไปตามดิเปลี่ยน แต่หมอเรียกพวกเขาไป ตึงหมอว่าเป็นเพื่อ เป็นไงอาจารย์เป็นยังไงมั่ง ผมว่าวันนี้ผมลาอาจารย์เหมือนที่พูดแล้วเลย
อืม
อ๋อเข้าใจละ
เออตึงกันนี้ หมอว่าจะมากัน แกจัดยาให้
อืม
โอ้จัดมามันจะแกจัน
มาแกก็ไม่ฉัน
ในจันเดี๋ยวมันจะแกเจ็บไรนี่มันจะใกล้ไรเดี๋ยว
อ๋อ
กายาก็กองอยู่นั่นแหละ
อ่าก็คือไม่ฉันเลย
ไม่จันนะจันเรือไม่ ไม่ป่วยเตี้ย
อืม
อ่าทีนี้ผมผม
เพียงแต่แกบอกว่าแกไม่พูดนี่
อืม
อ๋อแต่แต่ตอนที่ครูบาอาจารย์เขาเรียกครอบครูหรือมอบวิชาให้อาจารย์เปลี่ยนน่ะ แล้วท่านเป็นคนบอกเองว่าจะไม่พูดหรือท่านแสดง
แกบอกเลยว่าวันนี้ตั้งแต่วันนี้กูไม่พูดแล้ว
อ๋อพูดกับอาจารย์เปลี่ยน
เออ
อ่าแล้วอาจารย์เปลี่ยนไม่ได้บอกพ่อครูกาชาดเหรอ
เดี๋ยวไปบอกเลยว่าแกแลกกับเรา
อ๋อ แล้วทุกวันนี้ก็เลย
ตึงกันถ้าเราไปบอกอาจารย์อาจารย์ก็ไม่เชื่อ
อืม
อาจารย์อาจารย์ก็ไม่เชื่อ
อืม
ห้าวเราเดี๋ยวปนูปนี้ห้าวเราเก่งปนูปนี้หลาเลยมันไม่กล้าบอก
อืม
เราก็เฉยได้
ก็เลยให้ให้เขาคิดกันไปเอง
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อเป็นเหมือนเหมือนเป็นปริศนาธรรมที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกให้เป็นไปคิดกันเองเนี่ย
เออ
อืม
คือแกตั้งแกบอกเราเนี่ยว่าต่อไปนี้กูไม่
อืม
อย่าถึงพูดไปพูดอาจารย์ไม่ได้เลย ว่าอาจารย์ว่าแกไก่ไอ้ได้แต่แรกผมเลยถึงแกไม่แลกตั้งแต่วันนั้นเลยถึงอาจารย์เลยพัดเอาผมเลยทีนี้
อืม
ก็พูดไม่ได้
อาจารย์แล้วมันมีมูลเหตุอะไรที่อาจารย์ถึงนึกกุศโลบายว่าจะไม่พูดเลยหลังจากที่มอบวิชาให้
ก็เราก็ไม่บอกไม่ถูกเหมือนกัน
เหรอ
แกเข้าใจว่าคือถ้าถ้ายังพูดอยู่เดี๋ยวคนนู้นไปกวนคนนี้ไปกวน
อ
อืมื
ม
ก็คือจะจะตัดทางโลก
เออก็ตัดตัดมันไม่พูดเลยเดี๋ยวคนนู้นไปว่าอาจารย์ทำไอ้นี่ที่อาจารย์ทำไอ้นี่ที่
โลก
เก็บตัดไปเลย ตอนนั้นก็ไม่เอาแล้ว
อืมอ๋อตั้งแต่
แกนิ่งอย่างเดียว
นิ่งสงบเลยใช่ไหม
เออ ทำอะไรเคยบนไปไหนก็ถ้าไม่ถูกแกก็
อืม
อืม
ก็อยู่สองสองสามปี
หลังจากนั้น
ห้าปีตั้งปี
อืม
แล้วก็
ละสังขาร
อืม แล้วตอนที่เอ่อพ่อท่านปานตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ก่อนที่ท่านจะไม่พูดเนี่ย ท่านเคยสร้างวัตถุมงคลอะไรไหม
ก็มีหลายหลายอย่างมี ไอ้ตะกรุด มีไอ้ป้ายยันมีแหวน มี พระกีบบัว
อืม
มีพระ ยอดขุนพล
อืม
อืม
ก็เป็นไปตามศาสตร์ของเขาอ้อหมด
มีปิดตามันเยอะแยะ
อืม
แล้วณในยุคนั้นน่ะวัตถุมงคลของพ่อท่านปานน่ะอะไรดังมาก
คือจริงๆแล้วที่ดังดัง ก็ดังพอๆแหละแต่ที่ไม่ดังก็คือแหวน
อ๋อแหวนที่ได้
อ๋อที่เขาบอกว่าผ้าประเจียดใช่ไหม
ไม่แหวนแหวนแหวนนี่ แกตั้มมาวงขนาดนี้
อืม
ไม่ได้แหวนแหวนพี่รอดเหรอ
คือคือแกจะเขียนว่าตรงเนี้ยไอ้ใดนะอรหังไม่รู้ ได้ว่าทำวงบางแต่ว่ามันวงโต
อืม
โรมาใจ กระหลวม
<laughs>
ผมได้มาสองวงศูนย์หมด เพราะว่าไม่รู้เอาไปทำไว้ที่ไหน
อ๋อ
แต่อาจารย์ก็เก็บบูชาไว้อยู่
เออ
อันนั้นคือ
เพราะว่าจริงๆแล้วก็ไม่ทำมาขายนะ
อ่ะ
อ่าฮะ
แจก
อ๋ออาจารย์ก็ทำมาแจก
แจกอย่างเดียว
มีประสบการณ์
พระกีบบัวก็เหมือนกันแจก แจกลูกเดียว
รุ่นของอ่าวัตถุมงคลของพ่อท่านปาน
ทีนี้ไอ้พระปิตาก็เหมือนกันแจก
แจกอย่างเดียว
ไม่ไม่เกี่ยวเรื่องเงินเรื่องทอง
มีประสบการณ์บ้างไหมรุ่นแต่ละ
ประสบการณ์เยอะแยะ
อ๋อ
ไอ้พวกไอ้พวก ไอ้นักเลงก็พาไปยิงมันกันมั่งควันกันมั่งไม่ได้ไม่ควักไม่เข้า
อืม
ไม่กินไม่กิน
อืมไม่กิน
อืม อาจารย์แล้วตะ
แต่ส่วนมากของอาจารย์นี่ไม่ได้ขาย
อ่า
แจกตั้งเปีย
อ่า อาจารย์แล้วตะกรุดตะกรุดของพ่อท่านปานนี่เป็นตะกรุดยังไง
เป็นตะกรุดเขียนด้วยตะกั่วนี่แหละแต่ว่าเป็นตะกรุดเจ็ดดอก
ตะกั่ว
อืม
<coughs> เจ็ดดอกห้าดอกแล้ว ไอ้ไอ้เขาเรียกทินหมอนผันนั่นมี ดอกเดียว ถ้าไปหาผู้ชายไว้ข้าง ผู้ก็ไหว้ข้างขวาผู้หญิงไหว้ข้างซ้าย
ทำ ทำไมต้องงั้นอาจารย์
ข้าศึกไหว้ข้างหลัง
อืม
เวลาวิ่งไหว้ข้างหน้า
อ่า
เฮ้ยเวลาทูตกันไหว้ข้างหน้าเวลาวิ่งกันไหว้ข้างหลังเขาเรียก
อ่า
หมารูด
มหารูด
อืม
อ๋อ
มันกันได้ทั้งหมดแหละไปหานายใจนายผู้ใจก็ไหว้ เมตตามหานิยมนะ
อืม
อืม เขาเรียกว่าตะกรุดมหารูด
หมารูด ตะกรุดดอกเดียวฮะ คือเดี๋ยวรูดรูดไปรูดมานี่
อ๋อ
เวลาไปหาคนยิ่งก็ไหว้พระนี้เวลาคนใจไหว้พระนี้ เวลาทูตตึกต้องกราบไหว้พระนี้เวลา กี่เหลนกี่แปรก็ไหว้ข้างล่างนะ
ครับ
คือย้ายย้ายย้ายไอ้การทึกตามตันนะ
อ๋อ
ก็คือใช้ได้เฉพาะผู้ชาย
คู่หญิงก็ใจได้เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าส่วนมากจะได้ผู้ชายทั้งเพเพราะว่าผู้หญิงก็ไม่ยุ่ง
เพราะว่า อืมเพราะว่าต้องร้อยเอวด้วยหรือเปล่าหรือผู้หญิงไม่ชอบ
แต่ก็แขวนเอวเลยแม้ก็เรียกมารูดได้ไงอ่ะ
รูดไปรูดมา
อ๋อ
รูดด้านไหนด้านหน่อยตามที่ครูบาอาจารย์ท่านบอก
อืม
อาจารย์แล้ววาระสุดท้ายของพ่อท่านปานเนี่ยตอนนั้นอาจารย์ก็ใช้ชีวิตฆราวาสอยู่ทั่วไปนะ วาระสุดท้ายของท่านน่ะ
ตอนนั้นตอนวาระสุดท้ายท่านอยู่ที่นี่ก็หนัก แล้ว ไอ้หลานชายแกเมาไปไว้วัดเขาอ้อ
อ๋อท่านท่านขอไว้เองหรือไม่พูด
ไม่ก็มาพาเขามา มาพาไปเลยพูดไม่พูดเราพาไปเลย คืออาจารย์นี่ไม่อยากจะไป รอผมตอนนั้นผมไปไป ไอ้อบรมไอ้ เนี่ยไอ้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 เรื่อง หญิงก็ได้ชายก็ดีมีแค่สองนั้น
อืม
วางแผนครอบครัวอยู่ที่อำเภอเออที่จังหวัด
อ๋ออ๋ออ๋อ โอเคโอเค
แต่กลับมาถึงอาจารย์ทองบอกว่าเขามารับอาจารย์ไปแล้วแต่อาจารย์ไม่ไกลไป ซึ่ง อาจารย์ทองนี่แกเหลานะอาจารย์กาชาตินี่
ทำไม
แกไม่กลับไปกับล้านแกแกว่าแกรอให้
อาจารย์เปลี่ยน
เออ ซึ่งเราพอมาถึงเงินปรากฏเราก็ไปแล้วพอไปถึงก็แกใกล้นักใกล้นักแก
สิ้นเลย
อยู่ตรงวันตามวันกันติ้น
อืม
แล้วพอณวินาทีที่อาจารย์กลับมาแล้วรู้ว่าพ่อท่านปานไปแล้วเนี่ยอาจารย์
ตอนที่ตอนที่อาจารย์ป่วยหนักที่เขาอ้อน
อ่า
ซึ่งผมไปซึ่งแรงอาจารย์กาจารย์ว่าเพื่ออาจารย์ เพื่อไปแลอาจารย์เดียวแต่อาจารย์ว่ามึงอย่าไปถ้าไปอาจารย์กลับมานี้เท่าเดียว
อืมก็คือไม่ให้
อ๋อ
อาจารย์กาจารย์
อาจารย์
แม่ไปถ้าผมไปอาจารย์ต้องมา
อาจารย์ต้องกลับมานี่
เออ ซึ่งก็อยากว่าแกตึงบัดปืนแกแกนักเลยไอ้แกเที่ยก็เตะวัดแก
อืม
อยากจะเสียจริงนะ
อืมอยากให้เสียที่มรณภาพที่วัดเขาอ้อ
อืม นั่น
แล้วทำไมอาจารย์ปานถึงได้ชอบที่จะอยู่ที่วัดดอนศาลาครับ
คือตอนนั้นนั้น อย่างที่บอกแล้วเมื่อกี้อะ ว่าอาจารย์แก ป่วย
ไม่มีใครดูแล
ก็อาจารย์กาชาติก็ อาจารย์เป็นคู่ตรวจของอาจารย์กาชาติเลยอาจารย์ปานนั้น
อ่า
เป็นพระคู่ตรวจ
อ๋อคู่ตรวจกัน
เออเลยพามาไว้ที่นี่
อ๋อแข่งนะ
เพราะว่าอาจารย์ปานอาจารย์ต้องต้นบวชนั้น อาจารย์ปานแกเป็นพระ กรรมวาจาจารย์ให้พระครูกาชาติ
อ๋อ
บวชกับอาจารย์ทิศ
อ๋อ
ทีนี้ทางนี้ก็ต้องเห็นว่าอาจารย์ แล่แกป่วยก็ปากลับมานี่
อ๋อ
ไม่เคยดูแลที่นู่น
ไว้ไว้ไว้ดูแลใกล้ๆกัน
แล้วก่อนที่อาจารย์ปานจะไม่พูดน่ะ ท่านได้สั่งเสียอะไรไว้ก่อนไหมว่าเออถ้ามรณะหรือถ้าท่านมรณะหรืออะไรยัง
ไม่ก็ไม่เคยพูด
ไม่เคยพูดไม่สั่งไม่เคยสั่งเสียไว้อะไรก่อน
เออถ้าไม่นึ่งอาจารย์ที่ยังพูดได้แกมาหนังตรงนี้
อ๋อมาที่บ้านนี้ด้วยเหรอ
อืม
แกมาทุกวัน
มาที่บ้านอาจารย์เปลี่ยนที่ทุก
อืม
เออ
วันเลยเหรอ
มาทุกวันก็อยู่ในวัดนี้